Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ก๊อฟแก๊ปอยู่ที่พารากอนซีนีเพล็กซ์ค่ะ กับงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องแดนสาบเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับความน่ากลัวที่อยู่ภายในบ้านว่าแต่คุณผู้ชมคะสนใจไหมคะบ้านก๊อฟแก๊ปเองค่ะ อยู่แล้วสุขอยู่แล้วดีเฮียนแน่รับรอง
ชื่อเรื่องอะแดนสาบอะแต่คนอย่างหล่อนแล้วมันก็ต้องโดนสาบแล้วถึงจะสะสมละใช่ไหมพี่อนันดา
สู่ขิด
character ของเราหรือว่าความน่ากลัวในเรื่องนี้น่ะคืออะไรบ้าง
ยังไงเซะ
เป็นเรื่องของพ่อลูกคู่หนึ่งที่ย้ายมาอยู่บ้านใหม่ที่หนองจอกก็อยู่ในชุมชนมุสลิมไอพ่อมันก็รู้สึกมันมีอะไรแปลกๆอยู่ในบ้าน
เอาแล้ว
สรุปผีเนี่ยเขามีศาสนาจริงหรือเปล่า
ยังไงเซะ
เขาก็มีตัวตนแบบเขาอะแล้วเขาจะมีศาสนาของเขาไม่ได้เหรอ
ในโลกของเขา
เต็มคาราเบล
แล้วถ้าชีวิตจริงคุณจะเลือกบ้านจากอะไร
ยังไงเซะ
อย่างทุกวันนี้ที่เราทำบ้านอยู่เนี่ยก็เลือกด้วยคนสองคนที่ต้องอยู่ร่วมกันแล้วก็เผื่ออนาคตด้วย
เกินปุยมุย
บ้านที่เราเลือกนี่ต้องมีศาลพระภูมิด้วยไหมคะ
ถ้าเมียบอกให้มีก็ต้องมี
ไหว้ไหม
ก็ถ้าเมียบอกให้ไหว้ก็ไหว้
เชื่อเมียมากแล้วเคยไหมไปพักตามโรงแรมต่างจังหวัดแล้วแบบเจออะไรที่มันลี้ลับ
เต็มคาราเบล
เคยเจอตอนถ่ายชัตเตอร์ผมก็บอกทีมงานว่าแบบช่วยไปหาโรงแรมที่มันอยู่ใกล้ๆเซตหน่อยแล้วกันเราก็นอนตะแคงอยู่ตรงขอบเตียงลืมตามาอีกทีหนึ่งเหมือนเงาคนอยู่ข้างเตียงอ่ะมันครั้งแรกที่เราเจอก็เลยน่ากลัวเป็นพิเศษก็เลยแบบไม่พูดกับใครไปพักใหญ่อะ
สู่ขิด
เจ้าของก็ดีดีนะเลือกห้องให้คุณอนันดา ความแบบท้าทายของเรื่องนี้ character ของคุณคุณรับบทเป็นใคร
เป็นผู้ชายลึกลับที่เป็น
เอาแล้ว
หนึ่งในชุมชนคนมุสลิม
แล้วถ้าชีวิตจริงคุณจะมีวิธีการเลือกบ้านยังไงไม่ให้เจอของเฮี้ยนคะ
แม่ฮะ
ถ้าเรารู้สึกดีกับบ้านหลังนี้ก็โอเค ถ้าแบบรู้สึกเฮ้ยมันมีความรู้สึกแปลกๆก็ไม่เอาด้วยครับ
โอ้แปลกๆถ้าเกิดอยู่ในบ้านแล้วดันไม่ใช่แบบผีที่แบบว่าเราอยากไล่ออกไปแต่ดันเป็นป้าข้างบ้านคุณจะจัดการพวกนั้นออกไปจากชีวิตคุณยังไงดี
สู่ขิด
เราก็อาจจะถามดู
เริ่มเลย
Curse Land หรือยังดู Curse Land หรือยังประมาณนั้น
ชัดชัดเต็มหน้าผีเฮ้ยป้าข้างบ้านเลยจ้า
เต็มคาราเบล
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
แม่สีดาละกลับมาทั้งทีละสะเทือนทั้งผีกระเทือนทั้งคนละจนขนหัวลุกชัวชัว
ตัวตึง
กลับมาครั้งนี้ในเรื่องแดนสาบนี่มันน่ากลัวยังไงครับแม่
ก็จะเป็นหมอผี หมอที่จะคอยรักษาชาวบ้าน
ถ้าหนูผีเข้าแล้วแม่จะมีคาถาอะไรที่จะทำให้ผีตัวนั้นออกแม่ไล่หน่อยแม่ไล่หน่อย
ไปเลยไปแต่ถ้าทางเอาไม่อยู่นะ
แล้วในเรื่องมันต้องมีคาถาไหมแม่
มันเป็นภาษาไล่ผีแบบว่าอย่าให้แปลนะ เพราะมันจะหยาบอะ
อ๋อเหมือน
ถ้าง่ายๆก็นาแต่นาแต่
นาแต่แปลว่าอะไรอะ
ไม่บอก
<laughs> เห็นบอกว่าชอบบ้านหลังนี้มาก
เพราะว่าแม่ไปถ่ายมันดูขลังมันดูน่ากลัวแล้วเชื่อไหมแม่บ้าบินเนาะ ขึ้นสลิงอ่ะขึ้นไปตึกกี่ชั้นไม่รู้อ่ะแล้วโยกไปโยกมานะเดี๋ยวไปดูในหนัง
ตัวตึง
ในเรื่องนี้ character คุณเป็นยังไงบ้าง
ก็จะดูเป็นเด็กเงียบขรึมคือหนูตัดผมสั้นเพราะว่าเรื่องนี้เลย
อะไรมันคือแบบน่าติดตามที่สุดในเรื่องนี้
สำหรับหนูค่อนข้างเปิดโลกกับคำว่ายินเหมือนกันนะคะแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน
ชีวิตจริงเนี่ยถ้าเกิดเวลาเราจะเลือกบ้านสักหนึ่งหลังน้องเจนิซี่จะดูที่อะไรเอ่ย
ต้องเลือกทั้งหมดเลยค่ะ
สมมติว่าถ้าเกิดมีสิ่งลี้ลับจริงๆคุณมีวิธีไล่มันยังไงมั่ง
หนูมีแม่หนูเองค่ะ <laughs> แม่เขามีเซนส์ค่ะเพราะฉะนั้นผีก็ไม่มีทางมาคุยกับหนูถ้ามีแม่อยู่ค่ะเพราะว่าผีจะไปหาแม่
นี่น่ารักแม่มากสมมติว่าเจอผีตัวจริงๆอย่างพี่ก๊อฟแก๊ปยืนอยู่คุณจะสวดมนต์อะไรไล่คาถาพี่ไหมคะ
หนูขอหวยได้ไหมคะ
จะต้องฝากนิดนึงกับเรื่องนี้นะคะแดนสาป
เราก็มีการ merge ทั้งสองศาสนาแล้วก็ความเชื่อมาเข้าด้วยกันก็อยากให้ลองมาดูว่ามันจะเป็นยังไง
เอ้ย
Bangkok Gossip กระซิบ